ฮัลโหล สวัสดี นี่ห่าว สวัสดีตอนเช้านะคะเด็กๆคะ วันนี้เราก็พบกันอีกครั้งกับการเรียนรู้เกี่ยวกับ ผิวสัมผัสรูปร่างแล้วก็รูปทรงนะคะ เมื่อวานเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ผิวสัมผัสนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอทบทวนไปอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงกลมแล้วก็รูปทรงวงรีนะคะ เป็นอย่างไร ลักษณะของรูปวงกลมก็จะเป็นเส้นโค้งนะคะ แล้วก็ ขีดวนไปรอบๆแล้วมาบรรจบกัน อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ารูปวงกลมหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจานนะคะ รูปวงรี รูปวงรีก็เป็นเส้นโค้งนะคะ เป็นการขีดเส้นรอบๆจากจุดหนึ่ง ไปหาอีกจุดหนึ่งคล้ายๆกับวงกลมนะคะ แล้วก็มาบรรจบกัน แต่เส้น ที่ใช้ในการขีดจะมีระยะห่าง นะคะ แล้วก็เส้นรอบวงที่ ใช้เส้นรอบวงแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะสิ่งของ อ่ารูปวงกลมในภาษาอังกฤษเขาบอกว่า C I R C L E circle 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 ก็คือวงกลมนะคะ ภาษาจีนบอกว่าหยวนเชียนหยวนเชียน ภาษาจีนหมายถึงวงกลมนะคะ สิ่งของที่มีลักษณะเป็นรูปวงกลมทรงกลม มีอะไรบ้าง โคมไฟ นะคะ ผลของส้ม ก็จะเป็นวงกลม มะเขือเทศ แตงโม บางลูกเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นรูปลูกโลกแผนที่ ลูกบอล นะคะ มีขนาดที่แตกต่างกันไป แต่ก็มีลักษณะในรูปวงกลมนะคะ ต่อมาค่ะ สิ่งของเครื่องใช้ นาฬิกา เป็นบาง อย่างเหมือนกันนะคะ จาน อ่าอันนี้พิซซ่าเด็กๆเคยทาน อันนี้เป็นยางรถนะคะ เด็กๆล้อรถ ห่วงยาง พวงมาลัย รถอ่าที่ใช้ขับรถนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงกลม มาดูกันค่ะ รูปวงรี เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ นี่คือรูปวงรี จะมีเส้นรอบวง ในการลากเส้นจากจุดหนึ่งหนูจะเริ่มตรงไหนก็ได้ แล้วล้อมรอบให้มาบรรจบกัน แต่ว่าเส้นระยะห่างจากฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่งจะไม่เท่ากันนะคะ เหมือนตรงนี้ที่คุณหนึ่งชี้ให้ดู ฝั่งนี้จะสั้น แต่รูปเส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้มันจะยาวนะคะ แตกต่างจากรูปทรงกลมที่เส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นขีดทั้งสองด้านจะเท่ากันนะคะ วงรี ภาษาอังกฤษอ่านว่า O V A L O oval นะคะ ก็คือวงรี ภาษาจีน ทัวยวนซิง ทัวยวนซิง นะคะ ภาษาจีนบอกว่านี่คือรูปวงรี อ่า สิ่งของเครื่องใช้ที่เด็กๆอาจจะเห็นอยู่ในบ้านของเรา นั่นก็คือจาน จานเด็กๆอาจจะบอกว่าที่บ้านหนูไม่มีรูปทรงวงรี เขาจะทำมาในรูปแบบการใช้งานที่ไม่เหมือนกันนะคะ เขาก็จะมีหลายรูปแบบทั้งรูปวงกลมแล้วก็รูปวงรี บางชนิดอ๋อขอโทษค่ะ จานบางอย่างก็ต้องทำเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ตะกร้าค่ะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ มีหลายหลายรูปทรงเหมือนกัน ไข่ค่ะ ไข่จะเป็นรูปวงรีนะคะ อันนี้เป็นผลไม้ มะปรางหรืออาจจะเด็กๆอาจจะเคยเห็นเป็นมะยงชิดลูกโตๆนะคะ ก็จะเป็นรูปวงรี พรุ่งนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยม แล้วก็สี่เหลี่ยมสำหรับวันนี้เราเรียนรู้กันแค่รูปวงกลมแล้วก็วงรีก่อนนะคะ พรุ่งนี้เจอกันอีกครั้งนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ใส่แมสปิดปากล้างมือบ่อยๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลง พรุ่งนี้เจอกันอีกครั้งค่ะ บ๊ายบาย